เริ่มต้นเรื่องราวในวันที่ฟ้าใส ทุกคนในเมืองใหญ่ต่างตื่นเช้ามาทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ แต่แล้วสิ่งแปลกประหลาดก็เกิดขึ้น เมื่อเวลา แปดโน นาฬิกาทุกเรือนแสดงเวลาช้าไป ห้า นาที ผู้คนต่างรู้สึกแปลกใจและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนคิดว่านาฬิกาเสีย แต่เมื่อทุกคนพบว่านาฬิกาทั่วโลกก็ช้าเหมือนกัน ความตื่นตระหนกก็เกิดขึ้น นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างพยายามค้นหาสาเหตุของปรากฏการณ์นี้ พวกเขาคำนวณและวิเคราะห์ข้อมูลจากดาวเทียมและเครื่องมือที่ทันสมัย แต่ก็ไม่พบคำอธิบายที่น่าพอใจ ความกังวลและข้อสงสัยเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หน่วยงานรัฐบาลหลายแห่ง เริ่มออกคำสั่งให้เตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ข่าวสารจากทั่วโลกต่างรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่น่าประหลาดใจนี้ ทุกช่องโทรทัศน์และวิทยุต่างนำเสนอเรื่องราวนี้อย่างต่อเนื่อง ผู้คนบางส่วนเริ่มตื่นตระหนก และกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่จะตามมา มีคำถามมากมายว่าการที่โลกหมุนช้าไป ห้า นาที จะมีผลต่อชีวิตประจำวันของเราหรือไม่ บนถนนใหญ่ของเมือง ผู้คนต่างหยุดเดินและมองดูนาฬิกาของพวกเขา มันแปลกที่นาฬิกาทุกเรือนจะช้าไป ห้า นาที บางคนเริ่มพูดคุยกันและสันนิษฐานว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนคิดว่าเป็นเรื่องของระบบนาฬิกา แต่บางคนคิดว่าอาจเป็นปัญหาของโลกที่ใหญ่กว่า ทุกคนต่างสงสัยและกังวล ในห้องนอนของเด็กชายคนหนึ่ง เขานั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์พร้อมกับแกะรหัสบางอย่าง เด็กชายคนนี้เป็นแฮกเกอร์รุ่นเยาว์ที่ฝีมือเข้าขั้นเทพ เขาเข้าใจระบบดาวเทียมและสามารถเข้าถึงข้อมูลลับได้ เขารู้ว่าการที่เขาสามารถแฮกเกอร์ระบบได้ จะสร้างความตื่นตระหนกทั่วโลก แต่เขายังไม่รู้ถึงผลกระทบที่ตามมา โดยในห้องประชุมของรัฐบาล หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างรวมตัวกันเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น พวกเขาเริ่มพิจารณาว่าสาเหตุอาจมาจากการแฮกระบบดาวเทียม และความผิดปกตินี้อาจถูกสร้างขึ้นโดยใครบางคน ทุกคนต่างวางแผนการตรวจสอบและติดตามข้อมูลที่น่าสงสัย ในอวกาศ ดาวเทียมที่โคจรรอบโลกถูกแฮกเกอร์แอบเข้าไปแกะรหัสและปรับเวลาให้ช้าลง ห้า นาที การกระทำที่ดูเหมือนไร้เดียงสานี้กลับสร้างผลกระทบอย่างใหญ่โต ผู้เชี่ยวชาญเริ่มค้นหาสาเหตุ และพบว่าเป็นการแฮกระบบดาวเทียม ผู้คนทั่วโลกต่างรวมตัวกันเพื่อดูข่าวสารที่รายงานถึงปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทุกคนต่างตกใจและสนใจในสิ่งที่เกิดขึ้น นักข่าวรายงานว่าอาจมีการแฮกระบบดาวเทียมและสร้างความผิดปกตินี้ ผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร และใครเป็นผู้กระทำ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมเด็กแฮกเกอร์คนหนึ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นผู้สร้างปัญหานี้ เด็กชายคนนี้สารภาพว่าเขาแค่ทดลองระบบดาวเทียม และไม่คิดว่าจะสร้างความตื่นตระหนกทั่วโลก เจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงภาพของเด็กชาย และรายงานว่าเขาจะถูกนำตัวไปดำเนินคดี ในที่สุดผู้คนทั่วโลกต่างหายตื่นตระหนก เมื่อรู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากการแฮกระบบดาวเทียม โดยเด็กชายวัยรุ่น ทุกคนยังคงพูดถึงเหตุการณ์นี้ และสรุปได้ว่าโลกเกือบแตก เพราะเด็กมอต้นที่ปั่นระบบดาวเทียมเล่น เรื่องราวนี้ทำให้เรารู้ว่าความผิดปกติเล็กน้อยก็สามารถสร้างผลกระทบใหญ่โตได้ ถ้าวันนี้คุณได้อะไรดีๆ กลับไป อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์ ส่งต่อเรื่องดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณที่สละเวลากดสักคลิก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ